วันนี้เป็นเมนูง่ายและอร่อยมากค่ะ
ซาวโดจิ้มไข่ลวก
เทคนิคไข่ลวกแบบฉ่ำๆแบบนี้ต้มน้ำให้เดือดนะคะเตรียมไข่อุณหภูมิห้องพอน้ำเดือดปิดแก๊สใส่ไข่ลงไปในหม้อเลย
เตรียม
ปิดฝาไว้ จับนาฬิกาเลยค่ะ 8 นาทีเป้ง ตักไข่ขึ้นไปน็อกน้ำเย็นทันทีค่ะ ไข่จะได้ไม่สุกเกินเป็นไข่ลวกที่บิงชอบมาก
จะ
คือยังมีความเยิ้มๆแล้วก็ไข่ขาวเป็นวุ้น ไข่ลวกตอนเช้าเนี่ยจะทำให้ร่างกายได้รับกรดอะมิโนจากไข่นะคะ โปรตีนแล้วก็แคลอรี่คุมได้ดีมากก็เติมคาร์โบไฮเดรตนะคะ
เรา
น้ำตาลต่ำด้วยขนมปังซาวโด
ที่หมัก
เกิน 24 ชั่วโมงเลยเพื่อนๆมีไว้ติดบ้านก็แค่เอามาอุ่นจุ่มน้ำแล้วใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ
เพื่อน
ขนมปังซาวโดกรอบๆนะคะ เพิ่มผักสลัดในจานนิดนึง แค่นี้ค่ะจะได้เมนู healthy ไข่ลวกกับขนมปังซาวโด
เย้ วันนี้จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่แบบว่า easy มากแต่ได้คุณค่าและโปรตีนสูง ซาวโดอันนี้จะเป็นช่วงซาวโดแน่นๆ วันนี้เป็นไข่ลวก ไข่ลวกใส่พริกไทย เยอะแม็กกี้นิดหน่อย ติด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  จริงๆอะชอบแบบนี้ จิ้มเลย จิ้ม จิ้มไข่แดง แค่นี้ก็อิ่มแล้ว อยู่ท้อง
ซาวโดอร่อยอร่อย Binkking Sourdough สั่งได้นะคะ